ครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะกับฟันหกให้พี่น้องครับผม
เห็นบ่
ครับ
ว่าอันเก่าซอกหาบ่เห็นไหม
หาบ่เห็น
เอาสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้พามาตามเลขรัฐบาลไทย กับบ่าวแหลมพารวย หรือว่าเซียนป่าตาล ครับงวดที่ผ่านมากับฟันหกตัวเดียวนะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เลขวิ่ง ครับอันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันที่10กว่าละเหลืออีก2-3มื้อกับรัฐบาลไทยเฮาออก มาตามเอาสวัสดีป้าแหลมสวัสดี
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเน้นๆเลยพี่น้องครับงวด
เออเอาเน้นๆเลย
ที่ผ่านมานั่นก็พลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือบ่ได้จับปิ้น3ตัวครบถ้าครบจะมี116ครับผมครับมีถือเฉพาะ16ก็คือครับผมเสียดาย3ตัวพี่น้องที่
อันเก่าอยู่เซอันเก่า
เก่าบ่
เขียนแล้วคนเก่าไปนำ
บ่
เออ
ก็เลย
บอกก็ได้
บ่ได้เขียนในครับ
บอกก็ได้มา
ครับ
เอา FC กับเบิ่งคลิปเก่าก็ได้
ครับ
ผมก็แจ้งว่าจะเอาไว้ใช้สอกหาบ่เห็น
ไปเบิ่งให้ FC เพิ่นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอา
ครับอ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ครับในงวดที่จะถึงก็คือวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 รัฐบาลไทย ครับมื้อนี้พาไปติดตามเนาะครับเนาะแนวทางของบ่าวแหลมครับพี่น้อง
โค้งสุดท้ายมันบ่บ่แหลม
ครับผม
เขียนโค้งสุดท้ายมันนะฟันเน้นๆโค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้ายครับ
ฟันตัวเดียวเขียนๆนี่ร่องเนาะ ปังเนาะ พี่น้อง บนบวกล่าง
ครับเป็นบนเป็นล่างนะพี่น้องครับผม ครับฟันให้ศูนย์ตัวเดียว
โอ้
ครับสำหรับเหล็กวิ่งนะครับเนาะ
ถือขิงเถอะเนาะ
ครับ
มักสวนงวดนี้
ครับฟัน 04 เน้นๆครับพี่น้อง
ศูนย์ตัวเดียว
ครับผม อ้าว เด่นเป็นเด่นพี่น้อง
เรื่องไม่
ครับ04นะครับเนาะครับ สายวิ่งครับผมบนล่างครับบ่ควรพลาด
โอ้งวดนี้มั่นใจบ่ศูนย์นี่
มั่นใจครับผม
มั่นใจพี่น้อง
22 20 24ครับ
ตัวกันหมด
ครับตัวกัน3คู่3หางครับผม ตัวกัน ชัดกันนี้เนาะครับเนาะ
ชัดเจนชัดเจนเลย
ครับอ่ะเบิ่งเลข3ตัวครับพี่น้อง
เลขสามตัวเนาะ
220 224 204ครับผม
024ตัวเน้นเนาะ
ครับ204ตัวเน้น
งวดที่ผ่านมาก็116
ครับ
ระวังเลขเบิดเลขหามได้อพี่น้องเด้อ
แม่นอันนี้ก็ระวัง
เลขเบิด
242นี่ครับระมัดระวัง
เซ242
นี่เด้
เลข224
224เด้
ว่าซั่นเนี่ย
ก็ให้สลับไปสลับมาได้ว่ายินมาเข้ามาหามนะ
โอ้ โอ้ซับหกประตู
ครับ
พลิกแพงเอา
ครับหมุนหมุน
ซับหกประตูพี่น้อง
มันสิได้อยู่สามนกนี่ ครับไปบ่หลาย
มันเป็นหกประตูเด้สามประตูเด้
ครับไปสาม
ตามมันแล้วมันเลขเป่า เลขหาบเลขหามนะพี่น้องเนาะ
อ่ะมันไปทางคุณให้
อ่ะพอแต้มอ่านบัดนี้
ช่องใหญ่เพิ่น
เออพอแต้มอ่านอ่านเลยพอแต้ม
อ่านเลย
เอาเสียงพอแต้มเลย
เอา
จะเป็นของแท้
พอแต้มก็พอไปสรุปเสร็จเดี๋ยวว่า
เอาพี่น้อง วันที่ 16 พฤษภาคม 2567นะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยบ่าวแหลมพารวยได้พี่น้องเด้อถือว่าสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยนะครับ เพราะว่า ต่องวดบ่ได้เอา
จอจันทร์อะไรมันห้อมมันห้อม
งวดที่ผ่านมากับฟันที่ 6 ตัวเดียวได้พี่น้องเด้อเลขวิ่งเลขรูดนี่บ่ควรพลาดนะครับเนาะ
จับคู่มันมี16อยู่บ่
จับคู่มี 16บ่
มีด้วย
มีบ่โอ้ยลืม
16หรือ61
61หรือ16
61บ่
61
61
เอางวดนี้กับบนล่างเนาะพี่น้องเด้อวิ่ง 0 ตัวเดียวพี่น้องฟันเน้นๆคือ 04 นะครับ ส่วนตัวกันตัวร่องกับ 22 20 24 ครับส่วนเลข 3 ตัวเนาะเป็นดอนซ่อนน้ำพี่น้อง ครับถือเลข 3 ตัวเต็มกระเป๋าไว้แท้ดิ ครับก็มี 220 224 204 เน้น 204 นะพี่น้องเนาะเอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมากก็จะลืม เพิ่นเนี่ยก็ 6 ประตูนะครับเนาะ
สามสาม
สามประตู
เออเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลแต่ตัวนี้จังหกนี่
ครับ เออ นั่นละ เฮงเฮงเฮงรวยๆ ให้ปังๆอีก เอาเป็นในเบ้าแหลมมั่นใจมั้งวดนี้
ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องแคปหน้าจอตรงๆขึ้นบัดนี้
เออ
ก็เลขว่าวแหลมพี่น้องต้องระวังอย่างหนึ่งมันจะขึ้นจะลงนะครับ
โอ้จะเออแม่น
ครับจัง04ต้องกันไว้เลย
41
ครับ 04
14
14นำ
เพราะว่าสถิติโอกาสที่จะเอาตัววิ่งที่บ้าวแหลมเด่นนี่มาขยับก็มีแต่จะหน่อย แต่ถ้าเป็นตัวติดมากนี่จะขยับหลายกว่าครับเวลาขยับก็จะครับเป็น0ครับผมก็จะเป็น 03 05กันไว้พี่น้อง
เอา
แต่ว่ามั่นใจที่สุดเลขวิ่งเบ้าแหลมนี่บ่เคยหลุดนี่
ครับ
มั่นใจคักนี่ เป็นหยังจังว่ามั่นใจเด้บัดนี้มันผู้เฮ็ดดอกเพราะว่าตามม่านบ่เคยหลุดนี่
ครับ
บ่เคยหลุดที่พอแต้มนี่เลขวิ่ง
เออ
เลขวิ่งที่ตามมานี่
เอาไปพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ
เลขวิ่งเก่ง
เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็จะลืมนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ก่อนมันจะดังก่อนมันจะอั้นเนาะพี่น้องเนาะครับขอเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับ งวดวันที่ 16 นี่
บ่ว่าแตะดังบ่ว่าแตะอัน
เอาแคปหน้าจอครับผม
อยู่บ้านเต็มหมดละเจ๊ติด
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พอเตรียมก็มีแค่นี้แล้วพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเนาะครับเนาะ
บ่มี
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พอเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพอเตรียม ครับพอเตรียมขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผ
เอาพี่น้องลาไปครับ
ม